สีกซอกนะครับใครเกียประชมงของเราในวันนี้ครับอย่าลืมครับพี่น้องแฟนบัลมวยในเขตของจังหวัดปทินบุรีวันที่สามธันวาคมครับซึ่งมวยมันการกุลโรงเรียนชุมชนวัดบัานงงครับ